สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุญชนะนายกเอท่าศาลาครับได้น้ำหนักสองปอนด์ครับ ดวลกับจักรดาวไดมอนด์เก้าแปดคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์จักรดาวต่อสองปอนด์ คู่ขี้สูสีครับบุญชนะได้ช่วงครับสูงยาวกว่านิดๆนะครับขณะที่จักรดาวเองดูเนื้อตัวร่างกายนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวร่างกาย ดีทั้งคู่นะครับผมไปดูบุญชนะซ้อมมามองว่าเป็นรองวันนี้ก็ได้ลุ้นนะครับแต่ว่า จะสุดท้ายปลายทางจะได้เข้าป้ายหรือไม่นั้นก็คงต้องต้องรอดูกันอีกทีส่วนตัววันนี้ครับชอบไปที่จักรดาวไดมอนด์เก้าแปดครับมวยเจ้าถิ่นมวยเจ้าบ้านนะครับพวกเราก็คงทราบกันดีอยู่แล้วมวยช่องเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบหรือว่ากรณีเบียดเบียดนะครับก็จะมีคะแนนในใจนิดๆอะไรประมาณนั้นนะครับก็วันนี้คุณเอกนำรายการช่องเจ็ดสีครับมองไปที่จักรดาวไดมอนด์เก้าแปดมองว่าแข็งแกร่งแม้ว่ามวยยุค New Normal จะใช้เข่าได้ไม่เต็มที่ก็ตามทีแต่ผมเชื่อครับกระดูกมวยการผ่านมวยอย่างจักรดาวเนี่ยน่าจะนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้สุดท้ายก็น่าจะได้รับการชูมือคู่เอกช่องเจ็ดวันนี้ชอบไปที่ จักรดาวไดมอนด์เก้าแปดครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็เป็นการเจอระหว่างจักรดาวเพชรเกียรติเพชรต่อสองปอนด์ให้กับบุญชนะนายกเอท่าศาลาครับ โอ้กระดูกกระเดี่ยวนี่จักรดาวแข็งโป๊กเลยนะครับ วันนี้ผมคิดว่าชั้นไม่ได้มีไว้วางของนะครับ ประสบการณ์ของจักรดาวความแข็งแกร่งซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดครับบุญชนะมวยฝีมือดีมากนะครับแต่วันนี้ขึ้นชั้นครั้งสำคัญ ผมว่าเหนื่อยมากๆนะครับ ยังดูว่าจักรดาวเพชรเกียรติเพชรเนี่ยน่าจะอาศัยประสบการณ์นะครับ การผ่านมวยที่เหนือกว่าฉาบฉวยดักเตะต่อยวงในก็แข็งแรงกว่าด้วยนะครับ คิดว่าจักรดาวน่าจะเอาอยู่ครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้มาพบกับผมอลีบาบาเหมือนเดิมนะครับ กับการออกทัศนะมวยคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง จักรดาวไดมอนด์เก้าแปดนะครับพบกับบุญชนะ นายกเอท่าศาลาทางด้านจักรดาวนั้นโอ้โหเป็นมวยแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่เหนือกว่าหลายช่วงตัวนะครับ แล้วก็ฟอร์มการชกระยะหลังถึงแม้จะ drop ลงไปหน่อยหยุดหายไปบ้างนะครับ แต่ก็มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับในขณะที่ทางด้านของบุญ บุญชนะนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับออกแข้งขวางแทงครับมีศอกอันตรายแต่วันนี้ดูแล้วนะครับต้นๆน่าจะสู้ได้อย่างสนุกเบียดไปแล้วปลายๆเนี่ยผมยังชอบไปที่จักรดาวนะครับเชื่อในกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงแข็งแกร่ง น่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างสนุกครับวันนี้ฟันธงครับชอบไปที่จักรดาวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาฟังทัศนะของผู้ชายสายตรงกันบ้างนะครับสำหรับศึกคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีในช่วงบ่ายนี้นะครับ ก็เป็นการเจอของจักรดาววิษณุกลการนะครับ หรือว่าจักรดาวไดมอนด์เก้าแปดนะครับ จะต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับทางด้านบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับ มาดูทางด้านจักรดาวนะครับ ฟอร์มก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ช่วงหลังก็มีสะดุดแพ้เอกวายุคนเดียว ส่วนในศึกมวยไทยเจ็ดสีเนี่ยต้องบอกว่าเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ มายาวนานมาก น่าจะเจ็ดไฟต์แล้วนะครับสำหรับที่มวยเจ็ดสี แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ได้ต่อเนื่องกัน ส่วนบุญชนะครับ ฟอร์มหลังก็ชนะสวยๆหลายไฟต์ครับ จนไฟต์นี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ขึ้นชั้นเจอกับจักรดาวนะครับ บุญชนะนี่ก็จุดเด่นของเขาก็คือแข้งขวาแล้วก็เขาเรียกว่าลูกจังหวะครบเครื่องมากกว่า แต่ผมดูแล้วนะครับ จักรดาวชกในบ้านด้วยต่อยมวยใจช่องอ่าต่อยมวยเจ็ดสีบ่อยมากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยในเรื่องของอาวุธนะฮะการปั้มตีเนี่ยต้องบอกว่าใครก็กินจักรดาวยากนะครับ ผมชอบไปที่จักรดาวครับ ช่วงบ่ายนี้ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ วันนี้นบอลมวยสยามก็จะมาออกทัศนะมวยคู่เอกนะครับ คู่เอกวันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างจักรดาววิษณุกลการนะครับ เจอกับบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับ ฝ่ายบุญชนะนายกเอท่าศาลาเนี่ยเป็นประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับ วันนี้ได้เปรียบสองปอนด์เจอกับจักรดาววิษณุกลการวันนี้ต่อให้สองปอนด์ตัวเล็กกว่านะครับ ประเภทขึ้นคอพาทัวพาไปหิ้วนะครับ ประเภทเด้งตีล็อกตีคล้องตีนะครับ แต่ว่ามวยไทย New Normal นะครับ ผมมองว่าจักรดาวเสียเปรียบนะครับ เพราะจักรดาวต้องเข้าจับเข้าตีนะครับ เจอบุญบุญชนะนะครับ ขวางแทงขวางเสียบนะครับ พอจะจับจะตีก็เจอตีนซ้ายอีก พอจะตีก็กรรมการเบรกอีกนะครับ แล้วอย่างหนึ่งวันนี้ก็เสียเปรียบหนักสองปอนด์ด้วย ผมมองว่ามวยคู่นี้นะครับ มีโอกาสพลิกได้นะครับ ผมออกไปที่มวยซ้ายนะครับ ออกไปที่บุญชนะนายกเอท่าศาลา มวยจำนำเมีย